ก็ขอกราบสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่เช่นเคยเช่นเดิมนะครับ วันนี้พี่ก็จะมาเล่น M60 EVO ทั้งเกมนะครับ ก็จะเป็นเจ้า skin นี้เลยนะครับ พี่เข้าให้ดูนะ เป็นเจ้า skin EVO ตัวนี้เลยนะครับ แล้วก็เราก็มาดูที่ skill ตัวละครของพี่นะ ว่าพี่จะเอา skill อะไรไปเล่นในเกมนี้นะ ก็ตามนี้เลยนะครับ ก็คือทัศยานะครับ แล้วก็โมโคนะครับ แล้วก็มิเกลนะครับ แล้วก็แครี่นะครับ แล้วก็สัตว์เลี้ยงที่พี่จะเอาไปก็จะเป็นจิ้งจอกนะครับใครที่เข้ามาดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้พี่ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ทำคลิปต่อไปนะครับ ก็อย่าลืมกดให้พี่ถึง 400 sub ด้วยนะครับ มันจะถึง 400 sub แล้วก็อย่าลืมนะครับ ก็งั้นเราไปดูกันเลยนะครับ ก็เกมนี้พี่ก็จะลงที่วงฟ้านะครับ พี่ก็กดมาเพื่อนพี่นะครับ
ได้ปืนแล้ว
เดี๋ยวหน้าพี่มีตัวหนึ่งนะครับ เฮ้ยยิงไม่โดนเลย มันวิ่ง หนีพี่ไปแล้ว เดี๋ยวพี่ก็จะหา M60 ก่อนนะ เฮ้ย นี่ไง เจอพอดีเลย หน้าพี่มีตัวนะ เข้าหัวเป็นหนึ่งนะ สองเป็นเลย มาเฮ้ย มีตัว มาดิ เชิงตึงหน่อย เชิงตึงหน่อย โอ้ย งัดไม่โดนเลยว่ะ เดี๋ยวพี่หามุมเล่นใหม่นะ เดี๋ยวพี่ เอ้ย ดาว เฮ้ย เพื่อนมาเอามันเลยพี่ สวย จัดไป จัดไปครับเพื่อน มา เฮ้ย ชุบ ยังชุบเดินนี้อีก
ขอบคุณนะ
มาครับ ไปกันต่อนะ เฮ้ย บนหัวพี่มีตัวนะ เดี๋ยวพี่ดันเลย วิ่งหนีไปไหนครับน้อง พี่เข้าชาร์จเลยนะ ดาวหนึ่ง
Double kill.
เอ้ย มีตัวยิงพี่ว่ะ โอ้โห หลังเข้า เฮ้ย เพื่อนเรา เพื่อนพี่ยังตึงอ่ะ พอดี เอาหน่อย นี่ไง ตึงจัด มา เพื่อนชุบพอดีเลย
I'll figure it out.
เรามาดูกันนะว่าพี่จะได้กี่คิวในเกมนี้ นะพี่มีตัว วัดเลย อุ๊ยเกือบตาย เกือบไม่รอดนะ ให้เราไปถามมันก่อนนะ
Triple kill.
หลังพี่มีตัว ลงมาอย่างนี้ก็หัวแตกดิ
Wipeout.
มาครับ เกมนี้ก็ได้4คิวแล้วนะ คลิปหน้าอยากให้พี่เล่นปืนอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่ได้นะครับ หรืออยากให้พี่แบบดันแต้มก็ได้นะครับ หน้าพี่น่าจะมีตัวเองนะ มีตัวจริงด้วย จริงไหม ไม่ตายว่ะ เจอปืนระเบิดเลย ปืนติดไฟ ปืนระเบิดอะไรบีมนี่ พูดอะไรไป เรื่อยอีกแล้ว มาดิ จะวิ่งหนีไปไหน ดาวหนึ่งนะ เพื่อนมันมาตัวหนึ่ง ไม่โดน วัดเลย ดาวอีกหนึ่ง บนสะพานมีนะ หน้า เอ้ย หลังเพื่อนพี่ก็มี ดาวอีกหนึ่ง
กำลังยึด airdrop ป้องกัน
Dominating.
ตามก่อนนะ
Unstoppable.
เฮ้ย ไม่กล้าวัด ไม่กล้าวัดกับตัวบนว่ะ มันได้เปรียบ น่าจะมีตัวนะ พี่อีกตัวนะ แล้วพี่จะเข้าชาร์จนะ ใช้ฟาคอนเข้าชาร์จเลย
กำลังยึด airdrop ป้องกัน skill cooldown อยู่
น่าจะมีตัวบนเขาอีกนะ อะไรจริงด้วย ตอนนี้พี่เข้าชาร์จเลยนะ โอ้โห เข้าตัวเต็มเม็ด
Rampage.
นั่นไง มีตัวนะ เฮ้ย หน้าพี่ก็มีอีกตัว น่าจะไม่เห็นพี่นะ มาแล้วพี่จะเคลียร์ตัวสะพานก่อนนะ เดี๋ยวมันจะเล่นไม่ได้ ดูดิ M60 แม่งโคตรแรง ขนาดแบบ
Killing spree.
อัพยังไม่เต็มนะ มีอีกตัว ดูดิ
Wipeout.
งานขึ้นหัวแบบง่ายเกิน แล้วก็แบบแรงด้วยนะ ขนาดพี่ยังไม่ได้อัพถึงเวล3นะ ชิปมันนะ มีตัวนะ ดาว ดิ เข้าตัวก็นัดละ23แหละ ไปครับยาวๆมีอีกตัวนะ แตก มาจะถึง12คิวหรือไม่หรือจะอยู่ที่11คิวนะ ไม่ดาวอ่ะ นะเพื่อนยิงลมแหละ สวยเพื่อน เฮ้ยมีตัวหน้าพี่ เชิงตึงหน่อยเชิงตึงหน่อยเฮ้ยงัดไม่ขึ้นเลยมาสเต็ปนักแข่งนะสเต็ปนักแข่งนะตอนนี้ เกมนี้ ปืนระเบิดหยอดไปก่อนนะ ไม่โดนเลย มาดิ กัด